โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ารับชมคลิปนี้ทุกคนนะครับในราชการไม่หมดเนาะตอนนี้อยู่เกม Heat Gear นะครับเกมแนวขับรถนะฮะ แล้วแบบคันนี้มันชัดอย่างนี้วะเนี่ย ผมก็ไม่ได้ตั้งปุ่มเลยเข้ามาในครั้งแรกก็อันนี้จะเป็น mod เกมด้วยนะเป็น mod แบบให้เปิดผมจะลองเปิดทุกอันเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ garage กันนะครับภาพก่อน แล้วปรับภาพได้นะครับผมภาพเราไปที่ garage กันมันบอกว่า freeช้อปปิ้ง garage นะครับคือน่าจะเป็นการซื้อของฟรีอะไรต่างๆโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะซื้อของอ่าฮะ garage อยู่นี่เนาะ โอเคแล้วต้องขับมาตรงนี้ มันกดไปไม่ได้โอเค ซื้อของฟรีอ่าเนี่ยฮะถ้ากดซื้อไปก็จะได้เงินเพิ่มด้วยนะบอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรฟาร์มนะครับผมเดี๋ยวเราจะซื้อคันแรงๆเฟี้ยวๆมาขับเล่นดีกว่าแล้วก็จะแต่งให้ดูด้วยนะครับผม คันนี้ก็เท่นะแต่ว่ามันมันไม่ค่อยกับบรรยากาศเท่าไหร่บรรยากาศมันต้องแบบคันแบบ เจ ดี เอ็ม นิดนึงนะแบบในเมือง street ใน street นิดนึงนะคันนี้แบบจริงอุ้ย อันนี้ก็สวยนะครับ โอ้มันต้องคันนี้ปะ บรรยากาศแบบนี้มันต้องคันนี้เว้ยที่ อาร์ สามสิบสี่ ว่ะ อาร์ สามสิบสี่ แล้วกันนะ แล้วอัปเกรดได้ด้วยนะฮะนี่อัปเกรดเครื่องอัปเกรดรถนะฮะ โอเค แต่ว่าผมก็คงไม่ได้เล่นให้ดูเพราะผมไม่ได้ตั้งปุ่มนะ ต้องต้องต้องสีนี้บอกว่า อาร์ สามสิบสี่ อ่ะเออ ก็มีเราให้เราปรับใช้นะฮะก็จะใช้อันมันก็ก็สวยนะเพราะมันว่าเดิมๆก็สวยนะ โอเคเรามาปรับเปลี่ยนสีได้นะแต่ว่าผมเอาแบบนี้แหละสปอยเลอร์ก็สามารถใส่ได้นะฮะเนี่ยเอานี่เลยสวยงามนะครับผม มีไฟนีออนใต้ล้อด้วยนะก็เอาสีฟ้านะผมเข้ากับธีมรถดี นะครับผมประมาณนี้เนาะมี camber ให้เราใส่ด้วย จะใส่อันนี้แล้วกัน นี่อันนี้เลยไปดีสุด นี่ประมาณนี้นะสำหรับรถของเรานะครับผม โอเคเราไปขับเล่นกันดูครับ นี่มีน็อตด้วยนะ บอกเลยว่าพุ่งๆนะรถเราเนี่ยพุ่งๆนะฮะ แต่มีแบบน็อตให้เรากดพอกดมันจะแบบเทอร์โบนะเออ เนี่ยก็เป็นเกมนะขับรถแบบชิวๆเนาะสามารถเล่นได้ชิวๆมันมันสามารถมี map มันสามารถแข่งรถได้ด้วยนะ เออมีภารกิจให้เราทำเนี่ยดูแบบค่อนข้างกว้างนะ มีแบบภารกิจค่อนข้างเยอะนะฮะผมมีแบบขับทางตรงขับอะไรเนี่ย คือเยอะอ่ะเออมี drift ด้วยอะไรอย่างงี้นะฮะ ก็ลองไปหาโหลดก็เล่นนะลิงก์ข้างล่างนะครับผมเออเดี๋ยวเราไปขับพับดูขับชมเมืองหน่อยนะฮะ อาจจะขับยากหน่อยนะเพราะผมไม่ได้ตั้งปุ่มนะฮะเล่นในคอมนะตอนนี้ เนี่ยเออ โหลำบากจัดเลย อันนี้คือถ้าถ้าเราแข่งนะแต่ว่าผมคงไม่น่ามันน่าจะแข่งได้ตอนนี้นะผมน่าจะต้องขับเล่นชิวๆไปก่อนนะเดี๋ยวอย่าเพิ่งแข่งแล้วกันนะฮะ แต่รถเขาแข่งยังไงก็ไม่ชนะหรอกนะใครเคยเล่นเกมนี้ก็จะรู้แล้วว่า รถคืนรถจะแรงแค่ไหนก็ไม่ชนะนะครับผม เพราะมันจะบังคับเราแพ้เนาะสำหรับภารกิจแรกนะฮะ ในตอนนี้ก็จะขับไปชิวๆไปก่อนนะฮะแต่ว่าเมืองกว้างมากดู เอ็น พี ซี มันขับรถแปลกๆนะลองดูดูดิ มันขับแบบซิกแซกแปลกๆนะ เอ็น พี ซี เกมเนี้ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมนะฮะ เออก็เกมนี้เป็นเกมในออฟไลน์เนาะก็สามารถแบบเล่นคนเล่นคนเดียวได้นะแต่เสียดายเล่นกับเพื่อนไม่ได้เนาะก็สำหรับใครที่อยากได้เล่นเกมกับเพื่อนก็น่าจะมีหลายเกมอยู่นะที่ผมเคยทำไว้นะผม แต่อันนี้ก็เล่นไว้เล่นคนเดียวชิวๆขำๆเนาะเออไว้แต่งรถเอาไว้อวด ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถถ่ายรูปได้หรือเปล่านะเขากดมันมีโหมดถ่ายรูปป่าวะ เออไม่มีหรออืมเสียดายนะมันไม่หมดถ่ายรูปอ่ะเออ โอเคก็ประมาณนี้คร่าวๆเนาะเกมนี้ก็มาแจกกันสั้นๆนะผมเป็นเกมแนวขับรถแบบ ขับรถชิวๆอ่ะเออ แล้วแต่ใครอยากชอบแนวไหนนะผมก็ บอกคอมเมนต์ได้อยากใครขอเกมได้ก็ขอนะโอเคคลิปนี้ขอลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสวัสดีครับบ๊ายบาย